เพราะว่าพี่น้องไทยเรือมาสองลำก็คงจะคุยกันได้อยู่ สิงห์นอนเป็นมาแล้ว เห็นถึงโยมหันก็จะเป็นบอก เทียบกันนู้น กองไผ่นี่สวยงามมากเลยเอาเที่ยวแรกสิงห์นอนเป็นหนึ่งกับดวงดาวนำชัยอาจับเลยครับ สิงห์นอนเป็นได้สิงห์นอนเป็นหนึ่งได้ สิงห์นอนเวนสามกับรวมชัยกับนำชัย คู่ที่แปด จับเลย รวมดาวนำชัยได้ น้ำเงิน สิงห์นอนเวนสามได้แดงนะครับ แล้วก็